สวัสดีครับผมเนทออโต้วันนี้มีรถครอบครัว 3 รุ่น 3 สไตล์นะครับ3 cc นะครับผมบอกเลยว่าสุดทุกคันนะครับคันแรกที่ FC เห็นนะครับ คันนี้คือ TRD Sportivo นะครับ 2.8 นะครับขับเคลื่อน 2 ล้อนะคันสีดำนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็คันตรงกลางนะครับเป็น 2.4 ตัว V นะครับปี 2019 นะครับ สวยๆนะครับ และคันสุดท้ายนะครับ คือ Toyota Fortuner Legender นะครับ เป็นโฉม 2.8 Sigma 4 นะครับ นะใครสั่งอาหารมาส่งไม่รู้นะครับ เดี๋ยวยังไงไปชมคลิปเต็มกันได้เลยนะครับ ว่าพ่อบ้านแม่บ้านถูกใจคันไหนก็รีบโทรเข้ามากันนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Net Auto นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดคลิปเป็นภาษาอังกฤษเลยแล้วกันนะ Welcome to Tor Auto นะครับ Welcome to Tor Auto นะครับสุวินทวงศ์67 นะครับวันนี้นะเปิดแบบแกนๆนะครับ เพราะว่าผมมีรถครอบครัวนะครับ3คันนะ3คันนี้ผมบอกเลยว่า ราคาป้ายแดงรวมกันซื้อบ้านได้2หลังนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ บอกว่ารถครอบครัวที่เราจะมารีวิววันนี้นะครับ ฝาก FC นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจหารถรุ่นไหนนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่เพจทอโต้ได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่เขาขึ้นโชว์นะครับ แล้ววันนี้ผมมาเปิดคลังรถครอบครัวย่อมๆนะครับ วันนี้เอามา 3 คันก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมี Toyota Fortuner นะครับ ทั้ง 3 โฉมนะครับ ผมบอกเลยว่า 3 โฉมนี้นะครับ3ปี 3 สไตล์นะครับ 3 ความสปอร์ตนะครับ เป็นรถที่ใครต้องการมากๆนะครับสำหรับยุคปัจจุบันนี้นะตัว Toyota Fortuner นะครับนะเดี๋ยวมาดูคันแรกกันก่อนนะครับคันนี้นะครับเป็นรถขวัญใจแม่บ้านนะครับไม่ใช่ขวัญใจพ่อบ้านนะขวัญใจแม่บ้านนะครับนะพ่อบ้านอันตรายนะคันนี้นะครับคันนี้คือ Toyota Fortuner นะครับ Legender นะเป็นตัว 2.8 Sigma 4 Black Top นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรนะครับมาพร้อมระบบนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับแล้วก็ระบบเรดาร์นะครับไฟเลี้ยวแบบ Sequential นะครับไฟหน้าแบบ LED นะครับตัวรถคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับคันนี้ที่เรามารีวิวนะครับ ตัวนี้เปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ 1,899,000 บาทนะครับ แต่วันนี้บริษัททอโต้เข้ามาขายนะครับ FC ได้ในราคาสุดพิเศษเลยนะครับ 1,550,000 บาทนะครับ กับคันนี้เลขไมล์30,000 ต้นๆนะครับ เลขไมล์30,000 ต้นๆนะครับไฟหน้าคันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัว high มากนะครับ เป็นตัว high เพราะว่าเป็นไฟหน้าตัว LED นะครับ แล้วก็มีโปรเจคเตอร์ข้างใน 2 ดวงนะครับ เป็น LED ที่เป็น daytime นะครับ ไฟตัดหมอกของคันนี้เป็นตัว LED แล้วนะครับ ในนี้นะครับเป็น LED นะครับนะมาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดนะครับ แล้วก็มีกล้องแล้วก็มีไฟแบบ sequential นี่เป็นไฟเลี้ยวแบบ sequential นะครับ มีกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นกล้อง Super View นะครับ 360 องศานะครับ มาพร้อมโลโก้ที่เป็นเรดาร์อยู่ด้านในนะครับ เพราะว่า Legender โฉมนี้มีระบบ Adaptive นะครับ ช่วยเตือนกันชนด้านหน้านั่นเองนะครับ ผมบอกเลยว่าแค่ดีไซน์ก็โฉบเฉี่ยวแล้วคันนี้นะครับ 2.8 ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่า จริงๆ ตอนนี้รถไม่มีแล้วนะครับ ป้ายแดงก็ไม่ผลิตนะครับเขาผลิตเป็นตัว GR Sport กับตัว Legender ปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการโฉม Legender เครื่องยนต์ 2.8 ลิตรขับเคลื่อน 4 ล้อคันนี้นะเป็น Black Cop ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดตามเว็บไซต์ตาม Marketplace ไปเปิดดูคันนี้ถูกสุดนะครับ คันนี้ด้านในนะ เดี๋ยวมาดูด้านในด้านในเนี่ย เป็นเบาะหนังนะครับ two-tone นะครับคันนี้ก็มาพร้อมล้อแม็กนะครับ ขอบ 20 ปัดหน้าเงานะครับ และด้านในก็เป็นตัวเบาะ two-tone นะครับรถสวยๆนะครับเบาะเนี่ยเป็น two-tone สีขาวตัดสีดำนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับสำหรับตัว Legender นะครับต้องบอกว่ารถสวยๆ ใหม่ๆกลิ่นหอมๆนะครับบุหลังคาสีดำ นะครับบุหลังคาเป็นสีดำตัวนี้นะครับ แล้วก็ทั้งอุปกรณ์ทุกอย่างนะ minor change หมดเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอตรงกลาง นะครับที่เป็นจอจาก Toyota เองเลยนะครับ จอมีขนาดใหญ่เป็น touch screen เป็น JBL เหมือนกันนะครับเพราะว่ารุ่นนี้คือรุ่น high ที่สุดแล้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ USB นะครับ Apple CarPlay Android Bluetooth ได้เลยนะครับ จะใช้งานแบบไหนก็ได้นะครับ เพราะว่า นี่มันมีการเป็นแอปพลิเคชัน นะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ ลื่นไหลเลยนะครับ ระบบแอร์เป็นออโต้นะครับ นะตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อก็จะมี 2 high 4 high และ 4 low นะครับ และที่สำคัญคือมี wireless charge ด้วย นะครับ อันนี้มันเป็น safety เขาเลยนะ มันเป็น safety ถ้าเราเอาโทรศัพท์ชาร์จใช่ไหมครับ ปุ๊บ แล้วเหมือนเขาบังคับอะถ้าเราจะวางแก้วน้ำเราจะไม่สามารถเล่นโทรศัพท์ได้นะครับ มันเป็นระบบกึ่งกึ่ง safety หรือว่าไม่รู้ผลิตผิดหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตัว wireless charge เนี่ยมันเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ สามารถปรับเป็นเกียร์สปอร์ตได้นะครับ มีบวกมีลบนะครับ change เกียร์ได้เลยนะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่ 3 โหมด Eco Mode Normal Mode โหมดสปอร์ตนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Auto Start Stop นะครับ หลายๆท่านคงรู้อยู่แล้วนะครับ Traction Control นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าครบเครื่องมากๆนะพวงมาลัยเป็น multifunction หมดเลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ มีระบบล็อกความเร็วอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเกียร์ Paddle Shift นะครับสองฝั่ง ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับ และที่สำคัญคือคันนี้มี lane keep นะครับ มี lane keep มีแจ้งแล้วก็มี Adaptive นะครับ คือทุกครั้งที่เราใช้ Cruise Control นะครับ มันจะเป็น Adaptive ในตัวนะครับ คือแจ้ง คือสมมุติเราตามคันหน้า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถคันหน้าผ่อนลงนะครับ อาจจะวิ่งช้าลง รถเราก็ต้องวิ่งช้าลงไปด้วยนะครับ แต่เราสามารถตั้งระยะได้นะครับ ความห่าง นะครับ คือคันนี้ต้องบอกว่าครบเครื่องจริง ๆ นะครับ เรื่องการใช้งาน นะครับ เดี๋ยวไปดูตอน 2 นะครับ เป็นเบาะที่นั่งตอน 2 กันสำหรับ Legender นะครับ ตัวเบาะนะครับเป็น two-tone เช่นกัน นะครับ หลังคาดำนะครับ รถสวยๆนะ มีที่พักแขน มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบ soft close นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่บริษัททอโต้ของเรา นะครับ ผมบอกเลยว่าสวยๆ คุ้มๆ จุกๆ นะครับ และไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะอันนี้วัดดวงเลยนะ วัดดวงเลยนะครับว่าจะเตะขึ้นไหม นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเตะไปแล้วทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นระบบ Kick Sensor นะครับของตัว Legender นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าผมไม่ได้กดรีโมทนะครับผมถือรีโมทไว้เฉยๆ นะครับ อันนี้คือ Kick Sensor เวลาเราถือของเยอะๆนะครับ แล้วเราไม่สะดวก ใช้มือเปิดรถหรือว่ากดจากรีโมทเราสามารถ Kick Sensor ได้นะครับแล้วมาดูตัวโครงสร้างด้านท้ายกันนะครับของ Legender นะครับ ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ ตัดกับสีดำนะครับ สีดำตัวนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ได้ wrap หลังคาแต่ทำสี100%นะครับทำมาจากศูนย์โตโยต้าเลยนะครับ เป็น Black Top 100%นะครับสำหรับไฟนี้ นะครับ แล้วพอด้านหลังนะ เมื่อกี้ผมคลิกเปิดไปแล้วใช่ไหม แล้วถ้าเราขึ้นรถเสร็จแล้วเราขี้เกียจเดินมานะครับ เราสามารถกดปิด ได้จากรีโมทเช่นกัน นะครับ กดปิดได้จากรีโมทเช่นกันนะครับ แล้วก็ไฟท้ายตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะ ครับ นี่มันจะเป็นแบบไฟท้ายแบบวิ่งวิ่งเลยนะครับ นี่เขาเรียกว่าไฟเลี้ยวแบบ sequential นะครับ ตรงนี้เป็น LED full เลยนะครับ นะโลโก้ Sigma 4 นะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ คาดหลังสีดำ นะครับ คาดหลังสีดำมีกล้องโลโก้ Legender 2.8 มีให้ นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง 5 จุดนะ ครบๆนะครับ มาพร้อม diffuser นะครับ ทรงสปอร์ตแบบนี้ นะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้คือ Legender นะครับ ถ้า FC ท่านใดสนใจนะครับ ตัวรถครอบครัวสีขาวนะครับ เป็นตัว Black Top นะ เป็นตัว Black Top นะครับ 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่บริษัททอโต้นะครับ คันนี้เราเสนอขายเพียง 1,555,000 บาทนะครับ ป้ายแดงเปิดตัว 1899 นะครับ คันนี้รถปี 2020 เลขไมล์30,000 ต้น warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับ แล้วรับประกันเครื่องเกียร์จากบริษัทเราไปด้วยนะครับ นะเดี๋ยวคันด้านซ้ายมือนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ จะได้ไม่แบบขาดช่วงนะคันนี้คือตัวรถปี 2019 นะครับ ปี 2019 แต่ว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับ ก็เป็นตัวแบบ standard ตัว normal ก็คือตัวเริ่มต้นของปี 19 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่140,000นะครับ เลขไมล์140,000นะครับ รถคันนี้สวยๆเลยสีดำ นะครับ สีดำเงาๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ มาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟ daytime แบบ LED นี่สวยๆนะครับ คันนี้ก็ป้ายแดงมือเดียวเช่นกันนะครับ รถปี 19 เราขายในราคาแบบ คันนี้ป้ายแดงอยู่ประมาณ1.3 ล้าน 1.4 ล้านนะครับ คันนี้ปี 19 เราขาย 999,000 บาทนะครับ 999,000 บาทเท่านั้นนะครับ เอาประกันเครื่องเกียร์จากเราไปเลยนะครับ เรามีทั้ง 1 ปี 2 ปีนะครับ นะลูกค้าสนใจคันไหนนะ ไม่ว่าจะเป็นคันขวานะครับ Legender หรือว่าเป็นคันซ้าย 2.4 นะครับ คันนี้ก็สวยนะ คันนี้ก็ภายในตัวเบาะเนี่ยจะไม่ได้เป็น two-tone นะครับ จะไม่ได้เป็น two-tone ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนัง นะครับเป็นเบาะหนังโทนเดียวเป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่นะครับ นะตัวนี้เดิมๆเลยรถสวยๆนะครับแล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ นะครับระบบเกียร์ต่างๆนะครับจะเหมือน Legender นะครับมีแค่โหมดตรงนี้ที่ต่างกันนะครับตัวนี้จะย่อลงมามีแค่2โหมด จะไม่มีตัว normal แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้จะไม่มี wireless charge นะครับแต่แอร์เป็นระบบออโต้เช่นกันนะครับหน้าจอเป็น Navi Touch Screen เหมือนกันนะครับพวงมาลัย multifunction เหมือนกันมี paddle shift เหมือนกัน นะครับตัวนี้จะไม่มี adaptive เนาะเพราะว่าเป็นตัว 2.4 ธรรมดาแต่คันนี้จะได้ของแถมจากเราไปนะครับคืออะไรเดี๋ยวไปชมด้านหลังเลย คันนี้เราจัดหนักให้นะครับสำหรับตัว พรมกระดุม diamond cut นะครับชุดนี้สั่งมาครึ่งหมื่นนะครับพรมกระดุม diamond cut นะครับสวยๆเนียนๆไม่ผ่านการใช้งานนะครับเราเบิกใหม่ให้เลยนะครับมาพร้อมถาดยาง นะครับมันเป็นพรมชุด มีข้างหลังตรงกลางข้างหน้านะครับแล้วก็มีหลังเบาะนี้ด้วยนะครับแล้วก็มี scuff plate ด้านหลังนะครับตัวนี้เราให้ลูกค้าไปเลยนะครับในราคา 999,000 บาทนะครับกับตัว Toyota Fortuner 2.4 นะครับโครงสร้างเดิมนะครับดูเลยเดี๋ยวให้ตากล้องแพนไปนะครับโครงสร้างเดิมเหมือนเดิมเม็ดอาร์คทางน้ำนะครับ ซีลรอยต่อหลังคาอุปกรณ์เดิมทุกอย่างหมดเลยนะครับคันนี้ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ 2.4 นะมันหายากพอๆกับ 2.4 นี่เป็นสีดำและสีขาวแล้วกันผมเกริ่นอย่างนี้คือมันหายากนะครับแต่ตอนนี้เรามีนะครับ 2.4 ขับ 2 ราคา 999,000 บาทนะครับที่ทออโต้ที่เดียวเลยนะครับซึ่งคันนี้ราคาประหยัดมากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของคันไหนนะครับก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับบริษัทเรานะอยู่สุวินทวงศ์56นะครับตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์ข้างเทคนิคมีนบุรี นะครับบริษัททอโต้นะครับติดถนนใหญ่ตรงมาเลี้ยวขวาได้เลย นะครับยังไงฝาก2คันนี้ไว้ก่อนนะครับคันสุดท้าย FC รอนานแล้ว นะครับคันสุดท้าย นะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยๆนะครับจุกๆนะครับคันนี้นะครับเป็นตัว Toyota Fortuner TRD Sportivo นะครับเป็น 2.8 TRD Black Top นะครับ 2.8 ขับ 2 ปี 16 สีดำไมล์ 72,000 นะครับคันนี้ไมล์ 72,000 รถเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยสำหรับคันนี้นะครับจริงๆถ้าจะเป็นไฮไลท์สำหรับวันนี้เลยนะครับ นะคันนี้เปิดตัวป้ายแดงนะครับ1.7 ล้านนะครับ1.7 ล้านวันนี้เราขาย1 ล้านถ้วนเลยนะครับลูกค้าประหยัดกว่าป้ายแดงไป 700,000 ไม่ต้องดาวเอาไปผ่อนนะครับงวดละประมาณ 19,000 20,000 ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว 2.8 TRD นะครับคันนี้ต้องบอกว่าแค่ดีไซน์ด้านหน้านะครับก็แตกต่างทั้งหมดเลยจากตัว 2.9 เอ้ยปี 19 เมื่อสักครู่นะครับคันนี้เป็นรถปี 16 นะครับแต่ว่าเป็นรุ่นพิเศษก็คือ 2.8 TRD Sportivo Black Top นะครับกันชนจะเป็น Minor Change ตัวสปอร์ตนะครับ มาควบคู่กับล้อแม็กขอบ 20 ที่เป็น TRD นะครับขอบ 20 ที่เป็น TRD นะครับ ตัวฝาปิดดุมก็เป็น TRD นะครับแล้วเขายังปั๊มลงไปที่ล้อแม็กด้วยว่าคันนี้ TRD แท้ๆล้อแท้แน่นอน นะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่าออปชั่นครบๆเหมือนกันเลยนะครับ คันนี้นะครับจริงๆอ่ะมันเป็นตัว ถ้ามันจะเป็นตัวที่ช่วงล่างเนี่ย minor change เช่นกันนะครับก่อนจะขยับไปเป็น Legender นะครับมันเริ่มจาก TRD มาก่อนนะครับแล้วก็เป็น Legender นะครับเลเวลมันก็คือจะเป็น 2.4 นะครับ 2.8 2.8 Sigma 4 นะครับช่วงล่างจะไม่เหมือนกันเลยนะครับคันนี้ก็คือรุ่นพิเศษช่วงล่างปรับพิเศษคอยล์สปริงสีแดงโช้คอัพ TRD แท้นะครับคันนี้สีเดิมทั้งคันติดฟิล์มมีกันสาดมีทุกอย่างให้หมดเลย นะครับรถสวยๆนะ FC ท่านใดสนใจนะอยากได้คันไหนเป็นพิเศษก็โทรเข้ามาเลยนะครับเรามีแอดมินคอยตอบแล้วก็มีน้องๆเซลล์คอยส่งข้อมูลให้นะครับจะสังเกตได้เลยว่าด้านหลังคันนี้นะครับตั้งแต่สปอยเลอร์ด้านบนลงมานะครับจนถึงโลโก้นะครับแล้วก็จะเป็น diffuser ด้านล่างเนี่ยจะไม่เหมือนตัวปกติแล้วก็ไม่เหมือนตัว Legender นะครับเพราะว่ารุ่นนี้คือ 2.8 TRD Sportivo นั่นเอง นะครับรถสวยๆเดิมๆเหมือนกันเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างนะครับเพราะว่ารถเราการันตีโครงสร้างอยู่แล้วนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับเนี่ยสวยๆเดิมๆนะครับคันนี้นะภายในเขาเป็นดำแดงนะภายในเป็นดำแดงนะครับเดี๋ยวดูโครงสร้างก่อนเนาะเดิมๆสวยๆใสๆนะครับ นะตัดสินใจได้ง่ายๆเลยนะครับไมล์ 72,000 ราคา1ล้านถ้วนนะฟรีดาวน์จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับยอดขายทะลุแน่นอนนะครับยอดจัดทะลุเลยคันนี้ยอดจัดอยู่1.3 ล้านนะครับเรารถคันนี้เราขายในราคา1ล้านถ้วน นะเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่า คุ้มค่าแน่นอนนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับ แล้วเนี่ยข้างในนะครับสำหรับตัว TRD จะเป็นโทนดำแดงเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับ นะครับ ชุดเครื่องเสียงจะเป็น JBL นะครับมีซับวูเฟอร์นะครับดอกลำโพง 10 จุดนะครับหน้าจอเป็น JBL นะครับระบบแอร์เป็นออโต้เหมือนกันนะครับและที่เปลี่ยนก็คือตรงนี้คอนโซลตรงกลางจากลายไม้เป็นลาย Kevlar เป็น Kevlar แท้เลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะตัวหน้าปัดเรือนไมล์มันเป็น TRD นะครับมันเป็น TRD สีแดงๆเห็นไหมครับนะมันจะแตกต่างจากตัวธรรมดาหรือตัว Legender ขึ้นไปนะครับมันเป็นรุ่นพิเศษมาพร้อมระบบเกียร์ Paddle Shift Cruise Control มีให้เหมือนเดิม นะครับ คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับในวันนี้เนาะที่ผมถ่ายทั้ง3คันเลยนะครับก็ต้องบอกว่าสุดทุกคันอยู่แล้ว นะครับสุดทุกคันเลยนะครับ3คันในวันนี้นะครับที่ผมนำมารีวิวนะครับถ้าใครอยากชมคลิปเต็มรายละเอียดเต็มๆนะผมฝากกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วคอมเมนต์ก็มาคุยกันเพราะว่ามันจะมีคลิปแยกของแต่ละคันแต่ละคันอยู่นะครับวันนี้ผมมาขออนุญาตเปิดคลังนะรถครอบครัวทั้ง3คัน นะครับเดี๋ยวย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ คันสุดท้ายก่อนคันสุดท้ายนะครับคือ Toyota Fortuner 2.8 TRD Sigma 4 นะครับ เดี๋ยวขออภัยนะคันสุดท้ายคือ 2.8 TRD Sportivo นะครับเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อปี 2016 นะครับเราเสนอขายในราคา1ล้านบาทถ้วนนะครับ1ล้านบาทถ้วนป้ายแดงล้านเจ็ดนะป้ายแดงล้านเจ็ดคันหล่อๆคันนู้นนะครับเราขายล้านเดียวนะครับคันนี้นะครับป้ายแดงล้านสี่นะครับคือ 2.4 นะครับขับ2นะครับปี 19นะครับป้ายแดงล้านสี่เราขาย 999,000 บาทนะครับตัวรถเลขไมล์140,000รถปี 19 คือคันดำคันนี้ คือทั้ง 3 คันป้ายแดงมือเดียวหมดเลยนะครับ แล้วคันสุดท้ายสุดพิเศษ สุด special คือคันนี้มีราคาพิเศษด้วยนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปที่สุด หรือว่าเขาเรียกว่าตัว high-end ที่สุดในยุคปัจจุบันเลย ไม่มีผลิตเป็นรถเก็บ เป็นรถน่าใช้งานออปชั่นเยอะนะครับ มีระบบควบคุมไฟฟ้าต่างๆ ครบถ้วนเลย คันนี้นะครับ ป้ายแดง 1899 เราขายเพียง 1,555,000 บาทนะครับ 1555 นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าราคาพิเศษนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะ คันนี้มีราคาพิเศษให้แน่นอนนะครับ พร้อมโปรโมชั่นและของแถมมากมายนะครับ ผมนำเสนอเลยคันนี้คือสุดๆแล้วนะครับ ยังไงวันนี้นะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ ผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วมาเจอกับผมเนทอโต้ได้ใหม่นะครับครั้งหน้าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งนะครับ SUV หรือว่า PPV นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ กับผมเลยเนทอโต้นะครับวันนี้ผมเนทอโต้กับเจ้าตัวรถครอบครัว 3 คันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ